นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง นะฮะ โอเคไหมฮะโอเคไหม จ๋า แต่แบงค์มีเมียแล้วนะฮะ แม่เจอผู้หญิงน่ารักแล้วทำอะไรไม่ถูกเลย พี่ตีก็เพิ่งมีแฟนไป ขอบคุณนะฮะ เมื่อกี้เขาเดินมาคุยเหมือนแบบไม่มีใครอยู่นะ เหมือนพวกพี่เป็นอากาศอะ เขาเอามาให้นะเขากลัวหิว ส่วนอันเนี้ย ทำมาให้นะ เขินงี้ด้วยนะเขินงี้ด้วยนะ แต่ตอนเดินมาไม่เขินนะ <laughs> เขินข้างหน้านะ ขอบคุณนะฮะกรมศิลป์นะฮะ ให้ เป็นสิ่งดีๆนะฮะซึ่ง ละครปิดแล้วนะเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้นะ ไม่เจอกันในสนามรบถ่ายเอาโล่แล้วนะพี่ อะไรนะ อยู่บ้านเขาเดินมาถ่ายเองนะ เพลงเมื่อกี้ก็ อย่างที่บอกวันนี้จะเป็นพี่นัทแบนด์น้องเฟรมเขาบอกว่าแต่งตัวไม่เข้ากับสคริปต์เพลงแล้วนะฮะวันนี้เพลงนุ่มๆหมดเลยแต่งมาแบบแอคคาราบาวนะฮะ ก็เพลงเมื่อกี้ก็เป็นเพลงที่ชอบมานานนะเปิดเครื่องมาร้องทีเพลงต่อไปนี้มีประวัติยังมาบอกให้พี่ๆที่วงรู้อีกเลยนะเพลงนี้ก็ เป็นเพลงตอนที่ร้องเพลงกลางคืนอยู่ตอนนู้นนะฮะเพลงนี้จะทำให้ได้เงินมากเลยนะฮะเขาก็จะให้ทิปให้อะไรเงี้ย นะโดยเฉพาะอบายมุขเนี่ยเขาก็จะให้เยอะมาก นะฮะ ซึ่งก็ จริงๆเจ้าของเพลงนี้เขาเกิดไปร้องตะเกียงตะวันนะ รู้ไหม ไม่เคยรู้ใช่ไหม ช่วงที่ผมกำลังจะเกิดอ่ะนั่นน่ะถ้าเกิดเขาเอาเพลงนี้ไปร้องผมถ้าเขาเอาเพลงตะเกียงไปร้องผมก็จะไม่มีเพลงตะเกียงในตู้เอฟนะฮะคนนี้คือเจ้าของเพลงนะฮะ เอาไหม เอาไหม เอาดิ เอาดิ อยู่ดีๆก็เกิดรู้สึกอิจฉา เห็นเขาเดินมาเห็นเขาตั้งตาอย่างนั้น เธอที่ฉันแอบรัก กับเขาที่ฉันไม่รู้จัก เดินโอบกอดผ่านหน้าฉันไป เจ็บในใจมาเจ็บหัวใจอย่างนี้ แอบรักคนดีมาตั้ง1 ปี 10 วัน วันที่11 เดือน 12งามน้องในตาฉันเห็นเขารักกัน ตัวฉันมันบ้าเอง บ้าที่ไปรักเขา โดยที่เราไม่เคยจะรู้ว่าจะอยู่ เธอจะมีเจ้าของ อิจฉาเขาจูงมือกันอิจฉาเขาหอมแก้มกันแต่ทำไมตัวฉันจึงไม่มีสิทธิ์อย่างเขา อิจฉาเขาเดินกอดกันแต่ฉันทำได้แค่เพียงมองแค่มอง มองดูเขารักกัน ต่อไปนี้มันคงไม่มี อีกแล้ว ความหวังเปลิดแล้วคงต้องมาลายจางหาย ฉันคงหมดสิทธิ์จะรักเธอ เพราะเธอเป็นของเขาเรื่องมันเศร้า แอบรักเขาข้างเดียว มาจะไปรักเขา โดยที่เราไม่เคยจะรู้ว่าที่อยู่ เธอจะมีเจ้าของ อิจฉาเขาจูงมือกันอิจฉาเขาหอมแก้มกันแต่ทำไมตัวฉันจึงไม่มีสิทธิ์อย่างเขา อิจฉาเขาเดินกอดกันแต่ฉันทำได้แค่เพียงมองแต่มอง มองดูเขารักกัน ต่อไปนี้มันคงไม่มี อีกแล้ว ความหวังเพลิดแล้วคงต้องมาลายจางหาย ฉันคงหมดสิทธิ์จะรักเธอ เพราะเธอเป็นของเขาเรื่องมันเศร้า แอบรักเขาข้างเดียว ฉันคงหมดสิทธิ์จะรักเธอ เพราะเธอเป็นของเขาเรื่องมันเศร้า แอบรักเขาข้างเดียว พี่สอนนะฮะพี่สอนนะฮะ